โอ้ย มาถ้าหนาวก็ได้นี่
ปลาชื่อตัวใหญ่เลยดิ
เออ
เดี๋ยวปลาที่ใหญ่หลาย ไปมือมันกิน
เดี๋ยว
ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว เอ้า ไป
หางเงงแล้วนี่นะ
ปลาตัว ถือว่าได้หลายเนาะ โอ้มานนะลีบันนี้นะ ตึกแห่บาทเดียวทุกคนเลย บาทเดียวได้หลายกว่าหมู่ ปีงปลาเสริมโอ้ยได้มาโทษตับปีงปลาก็เริ่มสุกก็ได้ทุกคนได้ปีงหนึ่งนี่ อย่างปีงงูกับปีงหนึ่งปลากะ ปลาปีงงูก็ได้แซ่บไปเลย ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมวันนี้เราก็สิได้ไปนายทุกคนนะวันนี้ไปหา น้องสาวมาแต่พูดแหละ เมืองวิละพูดมาดูป่าเฮาสิไปก้นเป็นต้นเฮากะมื้อนี้นะ ก้นเป็นต้นยังน้อยมีแล้วแล้วก็ไปเบิ่งก็ดูป่านำ พูดแหละอยู่หน้าเฮาพูดแหละก็ดูป่ากันนะ ไปกับมีแน่มื้อนี้ สะเพชรไม่ได้ไป ไป โอ้ฮอดหน้าพอดีทุกคนเลยมื้อนี้ อืม กุนเป็นต้นทุกคนเลยขึ้นแล้วตอนนี้กะตะเวนกระเทงแล้วขึ้นหาอยู่หากินก่อน มันนี้สาวชิท่าเพิ่นมากินข้าวนำ แนมเบิ่งเพิ่นละมาบ่โพแล้วมาแล้ว เฮาก็สิหาปลาแถวนี้แหละมื้อนี้เฮาสิว่ามาดูปลาแหละ น้องสาวไปเมือง ล่ะเขาไปได้เอาจักมาเฮาก็ได้ หาซ่อนเอาซ่อนกุ้งแน่ ตึกปลาแน่มื้อนี้ ตอนนี้ไปหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยตึกแห่แล้วก็ มีซ่อนกุ้ง จะน้อยสาวสิทาเป็นมามหลัก เลยถืออยู่บ่
ร้อนบาดนี้จมนี้เลย
โอ้ยบีลงน้ำบ่นะ
บ่ได้หนาวปานนี้ เป็นหอดบ่อนลงสบาย
โอ้ย โอ้ยหนาวก็ได้นี่
ที่หลายพูด
กุ้งปลาซิวน้อยกุ้งน้อย โอ้มันนี่ได้กินก้อยกุ้งเต้นมาจากแล้ว ได้โดนแล้วบ่ได้กินก้อยกุ้งเต้น ดอกโกนก่อน ที่อยู่สายดอกโกนกัน โอ้ยเห็นน้ำ หวานอยู่บ่ ตัว โอ้ถึงงูเห่าทุกคนเลยนะปลามีเห่านะ โอ้ หยาบโกนกับบ่หมานมันงูที่นี่ โอ้ลงไปเสียใหม่อีกก่อนทุกคนเลย บ่มานเลย ได้อยู่สองตัวปลากะ นี่
โอ้ว่า
คอมันยังเยอะ
อืม
นี่ ปลาดุกตัวนึงแล้ว ตึงแห่มันปลาดุกเลย
โอ้ย
ว้า
เอาอะไรตัวนึง
ได้ตัวนึงเลยดิ ฮะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไง นี่
กู้ จะ
ตัวนี้
อืม
ไอ้วะ ตัวนี้ตัวกำขัดว่าตัวใหญ่เลย
นะ
ปลาชืบ
ตัวใหญ่เลยดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวปลาตัวใหญ่หลาย ไปมือแล้วกิน
เดี๋ยว
ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว เอ้า ไป
หางเงงแล้วนี่นะ เอาอีกสัก3 บาทนี่ไปเลย
ปอทุกคนเลยได้หลายขนาดเลยปลานะ ตึงแหบาทเดียวกินนี่แก้วหัน สลาบหันปลามีแต่ปลาเสิร์ฟทั้งนั้นเลย โอ้ตัวใหญ่ ปลาเสิร์ฟปลาดุกโอ้ขอไปได้ตัวเนาะ ฮะขึ้นมาหาให้กินมานี่
นั่งกินเนี่ยกินเนาะ
จนชนพ่อเนาะ งมทัดมดกับพ่อนะพ่อนะโอ้เอามือหาอยู่ให้กินก็ถูกเลย ปลาก็ถือว่าได้หลายเติบ วันนี้นะ ใช้ ปิ้งปลาแกงปลา เจ๊ชิท่าเพิ่งท่านมาอยู่เนาะ ใช้ลงไหผู้พิจักยังมาพี่ มาดักไผ่ปะนี่ แจกปลาปิ้งปลาลมก็แห้งแห้งทุกคนเลยคุณนะ ดังไผ่บังข้อไก่นี่ลมพัด ตัว
ดูโด่งไปนะ
เทาะลงด้วยหลายทำได ป้า ตึกแห่บาดดีอยู่เลยนะ ปลาดุกก็ได้ตัวยาบโกนได้ปลาดุกตัวนึงเท่านั้น ว่าปลาซึมตัวใหญ่ๆหมดเลย
กุ้งก็พอก้อยอยู่ดอก
ตัว ถือว่าได้ลายเนาะ มานนาลีบนนี้นะ ตึกแห่บาทเดียวทุกคนเลย บาทเดียวได้หลายกว่ามู ปิงปลาเสริมโอ้ยได้โทรตามกี่กับเด้ ส่วนคัก ตอนนั้นที่นี่ไปแล้วนะ
ถ้าใช้เฮ้ย มันจะเลือกปลานั่นใช่ไหม ปลาซื้อมันจะปิ้งเยอะกว่านั้นเลยใช่ไหม
มีท่อน้ำเจิมพี่คักมีล้างน้ำ มันขี้ตมอยู่ดิ พอดีที่มองเลยแบบนี้นะ
ตายแฮมเป็นเฮาว่าบุแล
เฮ้ย
แจกอายเป็นเฮาว่า
นอนพี่บอย แกงมวนนี่ทุกคนเลยแกงตัวนะตัวนี้ปิ้ง ปลาซึมทั้งนั้นเลยนี่นะนี่นะ กุ้งนี่ก็ก้อยมันนี่นะ กุ้งก็ป้าได้หลายเติบเลย พูดกุ้งนะ ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย
ใส่เลยดิ
ดูเนาะ ตัว พูนตัวนี้ ไว้จงไว้กินแมลงตัวนี้นะ ปลาเสริมตัวใหญ่ทั้งหมดเลยปลาดุก
คือไปค้างเลยมาเป็น
ข้าวหม้อแกงก่อนจะได้เอาปลามาซื้อ ไฟจึงจะโทมหม้อ
ลมพัด
ใส่ปลามาขนาดมันนี้ มาแกง
แน่
เหลือกุ้งก้อยก่อน
พูดถึงปะโถ
ปลากุ้งตัวใหญ่ทั้งหมดเลย มือซ้อนคือได้ตัวน้อยๆเนาะ ขึ้นถึงคือตัวใหญ่
จักสิเรื่องให้ซ้อนจะได้ตัวใหญ่คือเดียวว่า
ใหญ่คงยังนะ
มันใหญ่อยู่แต่ถึงที่สุด
ใหญ่จะถึง
ปีงูเอวเบลปีงู ดีไข่เนาะ ไม่ไข่จะคักเลยนี่ น้ำหอนแล้วก็ปลาลงมาดิ นี่ซุปแกงปลากะ ชิมแล้วป่ะ
ชิมละ พอดีมีจางมีเข้ม
พอดีก่อนนี่ละ
ปีงมีเชฟไหมบ่แม้มันหักหมดพร้อม
เอ๊ะเลยแต่ไม้มันก็เต็มมาแล้วนะ
นีบแล้วยังเชฟ
อันเมนูเพชรอันนี้เมนูเพชรนั่นปิ้งแรงเชฟตำลัก มันเมนูเฮาผัด เชฟแล้วจงปิ้ง
เจ้าเชฟแล้วก็จะปีงยังนีบจ้ะเนาะ
บ่ได้ ตีแล้วเซฟได้
เมนูนี่นะ
รุ่นเพื่อรุ่นใหม่
สูตรเพื่อสูตรมัน
ขัดมดแดงขัดมดแดง มดแดงกะ ตัวสุดยอดเลย
เลยเต้งนะ
ครบรถเชื่อแล้วล่ะเป็นงูนะ
เดี๋ยวพวกโน่ชิมแล้วก็เธออีก
เชื่อหรือเปล่า
เชื่อแล้ว
โคกอยกุ้งมาดิ
โก้มาส่งโค โก้
เก่าเก่าชมไป ล้นไปแม่โคกะ
ผม
ผู้ล่มแห้งเลยมื้อนี้เนาะ
ก้อยกุ้งกันแล้วล่ะแกงปลาก็สุกแล้วบัดนี้ยังถ้าปิ้ง บาเบลไปปิ้งปลา กับปิ้งงู ไปเรื่อยๆจะสุกละ
ย่าง
ไฟก็ล่มมาเลยเนาะ
กำลังน้ำตาย้อย น้ำตาเอิ้นลงคุณทุก
กำลังน้ำตก ปลาตัว ปิ้งงูปิ้งปลาเสริมปลาเป็นแซ่บคักเลยเนาะนี่เกิด ปิ้งปลาสุกยังกินข้าว ปิ้งปลาก็เริ่มสุกก็ได้ทุกคนได้ปิ้งหนึ่งนี่ อย่างปิ้งงูกับปิ้งหนึ่งปลากะ ปลาปิ้งงูจะได้แซ่บเลยนะ
เดี๋ยวให้นี่ มันเป็น
เอาไว้หลักโลกพี่
กิน
ปลาก็สุกเลยทุกคนเลย ไปไปเหาะไปหากินข้าวมาดิ
อันนี้ถึงซุปแล้วบ่
สุกแล้วสุกแล้วตัวนั้นกัน
เตงนี่บ่หรือดังเดิน
ปลาตัว กินแล้วกินเจอกิน ของอยู่ของกินเท่ากันแล้วเรียบร้อยมาทุกคนกินข้าวเทคน้ำเดียวมานี่ มีบาเบลกับเจจิท่าเพชรมากินข้าวนำมาดิกินข้าวทิ้ง
มาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
มาก้อยกุ้งในแกงปลาปิ้งปลา สุดยอดเลย นี่ปลาตบ คักขนาดเลย
ลงมือแล้วก่อน
ไปแม่ก่อน
ลงมือก่อนมาได้
ลากกลางเลิง
ล่างเลยบริ
<laughs> ลังหนึ่ง <laughs> ได้สองตัวพุ่นเนาะ
นะกินมาดิ มาละ
แต่จะกิน
โอ้ก่อนกินยกอ่างโลด <laughs> มาทุกคนนี่
เบิ่งเมียวิเอ้อ
ก้อยกุ้ง
จงอางได้ยังแสบมันก่อน
อ้าว
แซ่บมาเลย
โอ้เริ่มแห้งวันนี้นะกล้ากะดี
บรรยากาศกระดมวิววิวตามทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นนะ นั่งกินข้าวอยู่กลางเดินเลย
มากพอดีไม่ได้เฮ็ดน้ำมูกเลย โอ้แทงชื่อเป้าป่านี่ อ๋อบาทเดียวนี่ก็ไม่เจ็บ
ฉันจะพูดกับเธอว่าจะเป็น
เฮ้ย
มันก็เธอเดียว
ไม่ได้เชื่อมั้ง
โอ้เรื่องราวเนาะเบล
เธอมองกับทูไม่เชื่อใจเลยนะ
บลุกว่าบ่บลุกอ่ะตรงแพ้มันหายมันเข้ากัน
มาเชื่อจะนึ่งลุกอะไร
คือบ่
เป็นปิ้งนึง แนมว้ามองกี่หันเนาะ
เธอถึงที่
ปลาเค็งสองโตปลาปุ๊บ สามโตเท่านั้นแล้วโต
มาคนจนหาตื้อละ
นู่น นู่นจินเนาะ
นี่กิน
แม่ โตปลาประจำถิ่นจ้ะ
มีจำจริงก็จำจริง
ทุกหลายคนไม่ได้ผ่านนะ
เนี่ยดิ
เป็นเอออาบอาบ บอกกันให้ว่า แม่เราก็มันไม่ได้ นี่หาอยู่
ลงอาบน้ำ
คอยกิน
เขาการเกตมามีมิตรแต่มันเยอะ
มันนั่งเจ๊งรถไถนึงหมด มา มือมันนั่นจะมากันจะนั่ง
การกูแน่เงินผู้ใดเลย การมือ ผู้เห็นแทนผู้พักเลยเนาะ
ผู้บรรยอดแล้ว
ได้กินได้ก่อนเลยปลานี่เลย ไม่มัดได้
โอแกงมดนี่แกงมดเบอร์ไปกินปีงนี่กันนะ
ยังไม่ได้ปะบ่รอยเงินกูบอกปะเงินเลยปะวันนี้จะก่อนวันนี้บ่เงินเก็บที่ปั้นนะ
แน่
เบิ่งจะสั่งกับข้าวสั่งข้าวเงิน
ไปกินบ่
เบิ่ง
ชอบครั้งเรากำลังกินข้าวแซ่บทำนี่ ไม่2 โมงเลยเดี๋ยวนี้
3 ตัวร้อย
ฮอดบ่ มันเอาเงินมันซื้อฟอง5,000นั่นมันนั่น
มันเอานะ
โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินอิ่มมานะ
เอ้าเขาเมื่อหมวก
วันนี้มาหน้ามาหา กนมันแล้วก็ตึกแห่ถือว่าโอ้ตึกแห่ก็ได้หลายมานนะทุกคนเลยวันนี้นะ ตึกบ้านเดียวนึงก็ได้ปลาไปหลายนึงตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สำหรับคลิปเราก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม ป้าบรรยากาศกะลมแห้งๆทุกคนเลย
ตื่น
นะ
มาใส่อีก
มันเป็น